สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม เมื่อนี้จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนป่าตาล วันจันทร์ที่เก้าตุลาสองห้าหกหก เมื่อวันศุกร์ของเซียนป่าตาลกับบ่เขาลุดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย วันศุกร์ที่หก บนมันออก บนมันออกเก้าเจ็ดหก ล่างออกหนึ่งเก้า เอาเข้ามาตามกันต่อ วันวันจันทร์ที่เก้า จันทร์ จันทร์ที่เก้า หก หกหก ลาวพัฒนา เซียนป่าตาล
อืม
บนล่างวิ่งลูด
ซื้อขั้นแดงดีกว่า
บนล่างวิ่งลูด สาม สามกับแปด บนล่างวิ่งลูดสามกับแปด
กำแพงหนึ่งกำแพงกำแพงกำแพง
เน้นที่แปด จับคู่บนล่าง สามก่อน สาม เจ็ด สาม แปด คือตัวจอยตัวอ้วน สามเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า แปดเจ็ด อืม แปดแปด แปดเก้า ส่วนตัวกัน ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ ตัวกัน ตัวกันศูนย์เก้าสี่ศูนย์ บนล่างวิ่งลูดสามกับแปดเน้นที่แปด ส่วนตัวเน้นจับคู่เพิ่นเน้นให้ เน้นให้ สามแปดเพราะว่ามีสองขีด สามแปด
ม่วน ม่วน ได้มาที่ไปว้าวุ่นกู
แปดแปด
อุ้ย
เจ็ดแปด
ดูกันไป
เพราะว่ามัน เน้นติดแปดวิ่งลูดเน้นที่แปด
ดูข้างนอก
เพราะว่าเพิ่นขีดสองขีดต้องเป็นตัวเน้น มีขีดเดียวก็คือสามเจ็ดสามเก้า มีขีดเดียว เรียกว่าเพิ่นต้องเน้นเน้นให้สี่คู่สี่หาง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่เก้าตุลาสองห้าหก หก ของเซียนป่าตาล บนล่างเพิ่นให้วิ่งรูดสามกับแปดเน้นที่แปด ส่วนจับคู่ก็มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้า แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
โอ้ยม่วน
เพิ่นก็เน้นให้สามแปด
ม่วน
แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าตัวกันตัวร่อง ศูนย์ศูนย์เก้าสี่ศูนย์ ตัวกันตัวร่อง อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมากระจัดขัดกระพานเด้อ ขอบคุณเซียนป่าตาลที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขโชคมันมัน สุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม